สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ มาลงแปลงนี้อีกเช่นเคยนะครับ หลังจากเมื่อ เมื่อวันวาน ได้ไปสามตัวอย่างใหญ่นะครับผม วันนี้ก็เลยมาซ้ำนะครับ เพราะว่า นาของเราเอง กลัวว่าหนูมันมากัดข้าวเรานะครับผม ก็ดัก อันนี้นะครับ ตรงนี้ คราวที่แล้วได้ตัวใหญ่ไป คราวนี้ก็มาซ้ำนะครับ ตรงนี้มามากหน่อยนะครับเอามา เอากับดักมาเก้าอันนะครับ ดักไปแล้วห้าอยู่อีกสี่ นะครับผม ตั้งแต่ อันอันนี้นะครับ ไป จนถึง ต้นสะดาวน้อยตรงนู้นนะครับผมประมาณนั้นนะครับ ดักไปห้าอันเลยครับ เฉพาะ โซนนี้เฉพาะตรงนี้จุดนี้จุดเดียวนะครับผม คิดว่ามันน่าจะมีหนูอีก หลายตัวนะครับ ก็เลยลงไว้ถ้าห้าเลย ทียิบนะครับ คือลงกันกันมันกินข้าวเรานะครับผม เราจัด จัดการมันได้ตัวหนึ่งมันก็ ลดการทำลายล้างของหนูไปได้เยอะนะครับผม หนูตัวหนึ่งมันก็กัดคืนนึงกัดเยอะนะครับ ส่วน ผลงาน จะได้หรือไม่ เดี๋ยวเราติดตามกันตอนเช้า นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะดักหมดหรือเปล่านะครับ อยู่อีก อยู่อีกสี่หลังนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้ก็ เช้าแล้วนะครับ เราก็มาดูกับดัก ที่ ลงไว้เมื่อวาน เก้าหลังเราจะมีผลงานหรือเปล่านะครับ อู้ กระเด็นมาเลยนะครับผม หลังแรก นี่ หลังแรกเราก็ได้แต้มแล้วนะครับผม ใหญ่อีกแล้วนะครับ ผมปักเอาไว้ตรงนี้นะครับผม นี่ครับ ก็สังเกตก็คือ รอยเดินของมันนะครับหญ้ามันจะมีรอยรอยเหยียบ สังเกตง่ายๆครับล่าหญ้ามันจะลาบๆมันจะมีรอยเหยียบของมันนะครับแสดงว่าหนูมันผ่าน ก็วางไว้ก็ไม่ผิดหวังครับ แต้มแรกของเรามาแล้วครับผม ลุ้นกันต่อไป โอเคครับตรงนี้ ไม่มา เมื่อวันก่อนเรามาได้ตรงนี้ไปนะครับ วันนี้ไม่มา ก็หลุมดัก ประมาณ แปดเก้าหลังนะครับผม ดักเยอะๆหน่อย ต้องการกำจัดหนูนะครับ อันนี้ เหมือนจะติดนะ นี่ไง อืม แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับผม ตรงนี้นี่บอกตรงๆว่า ดักไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันมีช่องอยู่ก็จริงแต่ว่า เหมือนมันไม่ค่อยชัดนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยครับช่องแค่นี้แหละครับผม แต่เรามอง มองดีๆมันจะทะลุไปอีกฝั่งเอ่ออีกฝั่งหนึ่งได้ ก็คิดว่าน่าจะมีหนูเดิน ก็โอเคครับนี่ครับผลงาน คือเราเราเราต้องสังเกต สองแล้วครับ อยู่อีก อยู่อีกเท่าไหร่อยู่เจ็ด สามแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ที่เดิม ที่เดิมไม่มาเลยนะครับผม วันก่อนก็มาได้ตรงนี้ แสดงว่า ช่องนี้มันเดินตัวเดียว ทีนี้ก็ไปจุดนู้นจุดเดียวเลยนะครับผม สี่ สี่หลังได้มาสอง นั่นนะครับตรงแถวแถวบริเวณหญ้าเนเปียตรงนั้นแหละครับผม ดักไว้ ห้าคันเลย เรียกว่าทีทีกันเลยนะ แต่ถ้าดักแบบอาชีพดักขายก็ ไม่จำเป็นจะต้อง วางทีขนาดนี้นะครับ แต่ผมต้องการ จะเอาหนูออก คือมันต้องได้ ตัวสองตัวนี้มันน่าจะได้นะครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ เห็นสีฟ้าแล้ว โอ้ได้ครับผม แต่ไม่ใหญ่ครับ ตรงนี้จุดเก่าจุดเดิมนะครับผมดูครับ รูปากก็รูเดิมนี่เลย แต่เป็นหนูเล็ก หนูได้กระดูกกรอบ อยู่ตรงนี้อยู่อีกสี่ได้ละหนึ่ง อยู่อีกสี่สี่หลัง ตรงนี้มีรูด้วย เมื่อวานไม่เห็น นี่ อืม อันนี้ไม่มีครับ เหลืออีกสาม ลกหน่อยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีไม่มี ไม่มา อยู่อีกสอง โอ้โห คงต้องเซ็นเซอร์นะครับผม แหลกเลยครับ อือติดแต่ ไม่รู้ตัวอะไรกัด โอ้โห มันก็ใหญ่ไงครับ ดูหางเอานะครับผม ท่อนบนให้ดูไม่ได้ครับ แหลกลานเลยครับ เอ๊นับผิดหรือเปล่า เดี๋ยวลองลองดูก่อนนะครับ อ๋อตรงนู้นตรงนู้น โอเคครับ ไม่มีครับผม เอาละครับผมวันนี้ก็ กำจัดหนูไปได้ สี่ตัว นะครับ แต่เราจะได้เอาไปกินสามตัว อีกตัวหนึ่งมี น่าจะแมวนะครับเอาไป เอ่อมากัดมากัดซะ เละเลย ก็ยังอยู่ท่อนหลังนะครับผม เดี๋ยวอาจจะเอาไป ให้แมวที่บ้านต่อ นะครับ ก็รู้สึกว่าจะเป็น พุกเล็กด้วยนะครับผม พุกเล็กก็เข้านะครับ สองตัวนี้น่าจะพุกเล็กนะครับผมตัวนี้ก็เป็น หนูพุกใหญ่ ก็โอเคครับ วันนี้เราก็ได้กับข้าว นะครับผม ก็เป็นการ กำจัดหนูไปในตัวนะครับก็อย่าลืมนะครับ น้ำยาดักหนูงอมแงมนะครับผม ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ก็ยังคงหมานเหมือนเดิมนะครับผม อาจจะต้องเว้นสักวันสองวันนะครับอาจจะต้องไปหา นาแปลงอื่น ลองลองดูแปลงอื่นนะครับ แปลงนี้ อาจจะเริ่มบางตัว นะครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยว มี อะไรดีๆก็จะ มาลงให้ เอฟ ซี ได้ชมกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ